สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เพื่อเก็บตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนะครับระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 21 นะครับสำหรับรายชื่อทั้ง 23 คนนี้นะครับมีดังต่อไปนี้นะผู้รักษาประตูมี 3 คนนะครับคนที่ 1 ครับธีรวุฒิสงสารสโมสรเกษตรศาสตร์ FC อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> คนที่ 2ศิรวัฒน์อิงแก้วสโมสรแพร่ยูไนเต็ดนะคนที่ 3ภูวดลพลสงครามจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ผู้รักษาประตูทั้ง 3 คนเนี่ยไม่ได้อยู่ในบนไทยลีกนะเป็นลีกรองของประเทศไทยนะ ส่วนกองหลังนะมีเจมส์เบอร์เลสฟอร์ดจากอุทัยธานี วาลิศชูทองจากสโมสร BG ปทุมนะครับ ชนภัทรบัวพันธ์อันนี้ก็จาก BG เหมือนกันอันนี้เป็นตัวหลักของ BG เลย ทรงชัยทองชามจักรพงษ์แสนมหงนี้จาก2คนนี้จากสโมสรชลบุรี FC นะครับทรงวุฒิไคร่ครวญจากเมืองทองยูไนเต็ดฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี FC ธวัชชัยอิงประโคนจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถัดมาที่กองกลางนะมี จากอุทัยธานีก็มีอิรฟานดาเลาะนะแล้วก็ สิทธาบุญล่านี่มาจากการท่าเรือ FC นะครับ กสิดิตกลศิลป์จากชลบุรี FC ธนดลขาวสะอาดจากคัสตอมยูไนเต็ด ปุรเชษฐ์ท่อสนิทจากเมืองทอง ณัชชาพรหมสมบูรณ์จากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะครับ โอ้ กองหน้านี่เรียกว่าพรึบเลยนะกี่คนเนี่ย6คน <laughs> กองหน้า6คนฮะคนแรกเลยพัทริกกุตตับสันจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะกันตพัฒน์คีรีแรงจากอยุธยา ชูคิดวันประเภาจากอยุธยาเหมือนกันแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือยศกรบุรพาจากชลบุรีแล้วก็มีคนสุดท้าย สยามแยบนะ แยบซ้ายแยบขวานะจากโปลิสเทโร นักกีฬาทั้ง 23 คนนะจะเข้ารายงานตัวที่โรงแรม ESC Park ในวันที่ 13 พฤศจิกาเนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ยวันที่ 13 นี่ครับสำหรับทีมชาติไทย U23 เนี่ยผ่านเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ประเทศกาตาร์นะจะมีการจับฉลากแบ่งสายในวันที่ 23 พฤศจิกาและจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึง 3 พฤษภาปีหน้านะปี 67 เลยนะฮะ ก็เตรียมความพร้อมที่จะไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียนะรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่กาตาร์นะครับยังไงก็รอติดตามกันด้วยให้กำลังใจน้องๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมลาไปก่อนครับ